หวัดดีพี่น้อง ผมพยพลช่องทองพูนอีสานออนไลน์มื้อนี้ วันหยุด ก็เลยอยากกินมาม่าเกาหลีมามีมามีเกาหลีบ่เคยกินนี่ราเมงเกาหลีนี่จึ้ง นี่ ยี่ห้อซัมยังท่านว่าเป็นรส รสชาติเป็นราเมงนะครับรสไก่ รสไก่ ราเมง รสไก่สูตรราเมงตราซัมยังนี่ครับบะหมี่เกาหลีรสเผ็ดคูณสองครับนี่เพิ่นว่าเผ็ดคักไฟพ้นบ่เคยกินก็เลยอยากลองกินและสิมาลองกับของไทยนำ ตึ้ง นี่ ของไทยก็คือเป็นอ่ารสเผ็ดแบบแห้งเนาะทั้งสองอันน่ะแบบแห้งอันนี้ของไทยเป็นของนิชิมครับเนี่ยเป็นรสเผ็ดอ่าเป็นเผ็ดอร่อย สไตล์ เกาหลีแต่ นี่ มีสองแบบ อันกินของไทยอันนี้เป็นของเกาหลีเลยสูตรเผ็ดคูณสองอ่ะไฟพ้นบ่เคยกินกันเลยสิมาลองลวกบะหมี่กิน ลองเบิ่งว่ารสชาติของไทยกับของเกาหลีแตกต่างกันปานใดเนาะว่ามีรสชาติแบบไหนเดี๋ยวสิมาลองเบิ่งมื้อนี้กับการกินบะหมี่รสเผ็ดสูตรเกาหลีต้องแวว โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามต่อไป อ่าที่นี่ก็คือเดี๋ยวสิมาฉีก ซอง เอาเอาเอาของฉีกซองเกาหลีกันเดี๋ยวสิเอาไปลวกครับเดี๋ยวสิไปลวกเขาจะมาส่งเนาะเดี๋ยวฉีกเบิ่งก่อนว่าเสียนมันเป็นยังไงข้างใน
Okay.
โอ้เหนียวเขาเถอะ ซองมาปึ๊บปึ๊บนี่ครับนี่เป็นของเกาหลี นี่ครับเสียนโอ้
โอ้ ได้บักหลายเลย
สองหนึ่งสี่สิบแปดบาทครับซื้อจากเซเว่นครับ นี่ครับเครื่องปรุงก็สิมีสองอัน อ่ามีไอ้สองซองเนาะมีซองหนึ่ง
แม่นค่ะ
นี่ซองหนึ่งของของเกาหลีครับเนี่ย เดี๋ยวสิเอาไปลวก นี่ครับ
น้ำก็เดือดแล้ว
อืม มีเครื่องปรุงสองอันเอามาพี่เบิ้งบันนี้กะเดี๋ยวมาเบิ้งของไทยอันนี้สองสิบบาทครับของนิชิมนี่สองสิบบาทอืม ของไทยสองสิบบาท เอาเอาเอานี่ครับเป็นเส้นวงกลมครับสีเหลืองนะนี่ของไทย เครื่องปรุง มีอยู่สองซองด้วยกันครับ เป็นแบบแห้งทั้งสองครับนี่ครับเครื่องปรุงมีอยู่สองซองกัน เดี๋ยวสิเอาไป ลวกในน้ำร้อนครับที่นี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า ความแตกต่างที่เผ็ดมากเผ็ดน้อยส่ำใด รสชาติจะเป็นไหนเดี๋ยวพอยพ้น สิพาไปลวกในน้ำร้อนครับ
Okay.
ลวกจนมัน
นิ่ม
นิ่มพอละอันนี้ก็ประมาณจักสี่ห้านาทีเนาะลวกอันนี้ก็สิใหญ่ก็สิโดนแน่อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวเอาเอาของเกาหลีนี่ ไปลวกก่อนเนี่ยมาตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่ ฟดรัวๆอยู่นี่น้ำร้อนครับ เดี๋ยวเอาลงเลย ต้มลงเลยปั๊บ อือหือ เส้นอันนี้เดี๋ยวเอาไว้ตั้งหาก มันมันแตกเนาะ
เอาลงออกไปเลยลงไปนะ
ฮะเอาลงหม้อก็ได้สิ
ลงน้ำกันหมดเลย
ลงไงนะลงลงไปแล้วโอเค นี่ครับเดี๋ยว ลวก อ่า ใส่ลงกัน ลวกของเกาหลีก่อนครับ ต้มในน้ำเดือดกับแป๊บเดียวเนาะ นี่ครับ จากนาทีบนเนี่ยบ่ได้ตั้งนี่ครับต้มพอลวกนะเนาะพอเส้นนิ่มนะเนาะ
เส้นนิ่มก็เอาขึ้น
เส้นนิ่มก็เอาขึ้นครับ บ่โดนหรอก นี่ครับ
เอากินง่ายๆ
ลองเบิ่งมื้อนี้ลองมาม่าเกาหลีรสเผ็ดคูณสองว่าซั่นว่าพอยพ้นบ่เคยกินเดี๋ยวมาลองกินนำกันเดี๋ยวพอยพ้นสิชิมให้เบิ่ง เพิ่นก็มีขายมาจะโดนน่ะเนาะ
นี่ขายโดนแล้ว
อืมแต่ว่าบ่เคยกินพอยพ้นก็เลยสิมา กินวันนี้ล่ะ ครั้งแรกของการกินราเมงเกาหลีสูตรเกาหลี นี่ครับเส้น ห่อละสี่สิบแปดบาท น้ำเซเว่นน่ะที่ขาย
กินดูบ่ได้เด้เนี่ยมันแพง <laughs>
ไอ้พูดว่ากินดูบ่ได้มันแพงนะมันกินดูต้องกินของไทยนะ
อืมห่อละหกบาท
อ่าเอาขึ้นก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> นิ่มแล้วบ่
นิ่มแล้วโอเค ขึ้นครับ นิ่มแล้ว ตึ้ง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  อืม ลวกแนะนำห่อนข้าวเดียว ลวกบ่โดนเนาะ
ประมาณ สามนาที
สี่นาที สองนาทีสามนาทีนะครับ มัน
ถ้าน้ำเดือดแป๊บเดียว
น้ำเดือด ข้าวเดียวก็เอาขึ้นนะครับมันนิ่มก็เอาขึ้นละโอเคละ เอาเท่านี้เนาะ เดี๋ยวมาบ้างก่อน เดี๋ยว เอานี่ลวกนะ อ่ะ ลวกของไทยอยู่นะ เส้นกลม อ่ะ ลองชิม กินมาม่าเกาหลีเกาหลีพะนะ อยากเกาหลีพะพ้นอยากกินเผ็ดๆคือว่ามันเผ็ดสนองว่าไงแล้วอยากลองมึง เส้นกับสีต่างกันอยู่เนาะเส้นของเกาหลีของเพิ่นกับสีสีออกขาวเนาะแต่ว่าของนิชิมของไทยก็สีออกเหลืองๆเนาะ
Okay.
นี่ครับ แต่ของนิชิมนี่ก็ ถ้าลวกในน้ำร้อนนี่สิก็ สินั่นแน่อยู่เนาะถ้าเกิดสูสีกันน่ะ สี่ห้านาทีเนาะ
สี่ห้านาที
อ่าสี่ห้านาทีแหละถ้าต้มในน้ำเดือดครับ เริ่มแล้ว ถอดปลั๊กเลยเนาะปิดปิดปลั๊ก
ปิดสวิตช์
เดือดแล้ว โอเคปิดสวิตช์ เดือดแล้ว มากินมาม่ามากินบะหมี่ สไตล์เกาหลี อ่า แบบแห้งครับ รสเผ็ดคือกัน จะเป็นของไทยอันนี้เป็นของไทย แบบแห้ง อ่าเดี๋ยวมันนี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวมาส่งของเกาหลีเผ็ดคูณสอง นี่ครับ น้ำสีดำคล้ายๆคือน้ำพริกเผาเนาะ
แม่นค่ะ
ลองเบิ่งว่าสิแตก
เหมือนกินซอสเขาเนาะ
อืมมาลองเบิ่งว่าสิแตกต่างกันปานใด ว่าของเกาหลีของไทยที่ มีความแตกต่างกันหลายบ่ ไปพ้นสิมาซิม เบิ่ง อันนี้เป็นรส เกาหลีก็คือตัวนี้ เดี๋ยวโอ้เข้าจมูกเลยครับขึ้นจมูกเลย ย่านจาม เดี๋ยวต้องกินก่อน อันแรก ก็สิหอมหรือกินน้ำมันกินหยังอ่ะประมาณนั้นน่ะแล้วก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าจมูกเลยดมกลิ่น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ความอร่อยมาแล้ว
อ่าเครื่องปรุงก็มีงามีสาหร่ายแห้งเนาะที่มาซองหนึ่งแล้วก็มีน้ำที่ว่าคล้ายๆอันบ้านเฮาก็ว่าน้ำพริกเผาเนาะที่ว่าใส่
ปรุงรส
อืมเดี๋ยวมาบัดนี้ลองชิมก็มีความหอมในระดับหนึ่งคือกันครับ แก้วกับบ่หอมปานใดก็ออกในกลิ่นคล้ายๆน้ำมันน้ำพริกเผาอิหยังประมาณนั้นน่ะเนาะ มาลองชิมเบิ่ง ไปพ้นสิมาชิมเบิ่งเนาะ อ่า บะหมี่ราเมง เผ็ดคูณสองของเกาหลีครับนี่ครับของเกาหลีมาลองเบิ่ง
เอาไหม
เผ็ด เผ็ดอีหลี เส้นเหนียว เหนียวนุ่ม เส้นนี่ถือว่าเหนียวนุ่มในสไตล์ของ เกาหลีเนาะเส้นใหญ่แล้วก็เหนียวนุ่ม เนิบ เส้นนี่เหนียวนุ่มเนิบ เผ็ด เผ็ดอีหลีครับ ยอมรับว่าเผ็ดอืม
เอาพญาพูดน้ำตาแตกเลย
อืม เผ็ดอยู่ ถือว่ารสชาติก็กับคนไทยกับรสเนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้
คนไทยอาจอืมอาจสิชอบเนาะเพราะว่าคนไทย
อืมถือว่าใช้ได้
มักเผ็ดกัน
โอเคเลย อืม เดี๋ยวเอาแก้วน้ำมาเนี่ยนะข้างหลังอืมอืมเออนะ น้ำลองคอยังไงกัน อืม รสชาติถือว่าใส่ได้ แต่แน่ๆนอนก็คือเผ็ดน้ำแน่นอนล่ะ แล้วก็รสชาติก็ถือว่ากลมกล่อมโอเคครับถือว่าใส่ได้กับคนไทยเนาะรสนี้แต่หลายคนก็อาจสิมักหลายคนก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแต่ผมมา รสชาติก็ถือว่า ดีในระดับหนึ่งเลยล่ะถือว่ากลมกล่อมใส่ได้ครับบัดนี้ มาลองเบิ่ง อ่าของไทยครับนี่ครับ เป็นรสเผ็ดคือกัน ของนิชิมครับห่อละสิบบาทอันนี้ห่อละสี่สิบแปดในเซเว่น อ่า มาลองเบิ่งของไทยมันนะ โอ้ของหนึ่ง นึบอีเหลีย เห็นนึบเลย นี่ครับของไทย โอเคครับ รสชาติก็สิ ออก เผ็ดแต่ว่าบ่ถึงกับเผ็ดมากนะ เด็กน้อยขนาดกินได้ครับรสเนี่ยเด็กน้อยกินได้บ่บ่บ่เผ็ดหลายแล้วก็ รสชาติก็ดีครับถือว่าใช้ได้กับคนไทยเลยถือว่าโอเค รสนี้ก็ถือว่าแน่นอนด้วยกัน จะคือกันครับ ถือว่า แต่ว่าก็มีความแตกต่างกันอยู่แต่อันเนี้ยคือเผ็ดหลายกว่าแน่นอนของเกาหลีนี่คือเผ็ดคักเผ็ดแห้งอยู่อืมเด็กน้อยกินก็สิ ก็สิ ก็สิเผ็ดคักอยู่คันเด็กน้อยๆแต่คันเด็กน้อยช่วงนั้นก็สิมักอืมแต่ว่าสำหรับรสนี้ก็เด็กน้อยกินได้ครับบ่เผ็ดปานใดก็ถือว่าเผ็ดอยู่แต่ว่าก็บ่เผ็ดแห้งกับซ้ำอันนี้อืมสิบ่ซ้ำอันนี้เพราะมันเผ็ดคูณสองเนาะ อืม
เผ็ดคูณสอง
อันนี้ก็เผ็ดอยู่แต่ว่าบ่ถึงกับเผ็ดมากสามารถรสกลมกล่อมพอดีอันของไทยนี่ก็ได้ครับ
Okay.
ถือว่าโอเค อันนี้ก็ถือว่าโอเคอืม เผ็ดแต่ว่าเผ็ดหลายกว่าของเกาหลีนี่เผ็ดหลายกว่าอันเนี้ยอืมเผ็ดแห้งกว่า อืม โอเคกับการกินมาม่าเกาหลีครั้งแรกของพญพลครับเดี๋ยวสิเมพุนอยู่หลังกล้องเดี๋ยวสิเมพุนมาซีมเบิ่งว่าสิเป็นจังไดอืมสำหรับพญพลก็ถือว่าใส่ได้ทั้งสองอันล่ะครับโอเค เดี๋ยวมาเบิ่งเมพุนสิซีมเบิ่งบัดนี้ โอเค
สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องทองพูนอีสานออนไลน์สิมา ซิมมาม่าบ่
ต่อจากพญพล
ต่อจากพญพล
พญพลซีมแล้วอันหนึ่ง
พญพลซิมแล้วว่าหั่น เห็นพญพลสิซิมมาม่าอันหยังก็มิดชินบ่
อ่าของไทยของไทยกับของเกาหลีอืมรสเผ็ดน่ะ
ของไทย รสเผ็ด
ของไทย อืมกับของเกาหลีอืม
นี่ของไทย นี่ของเกาหลีซิมอันนี้ก่อน
อืมถ้วยใหญ่จานใหญ่ของเกาหลีจานนี้ของของของไทยเอาลองเบิ่งรสเผ็ดคือกันนี่แหละที่เห็นน้ำของไพพลนั่นแหละ อืม เอา อ่า
อืมมีบ่เผ็ดหลายปานใด
เดี๋ยวต้องกินนี่บางก่อนนี่ค่อยบอกว่าอันใดเอ่ออันจังค่อยบอกว่าเผ็ดหลายเผ็ดน้อยอันนี้เผ็ดก็
เส้นเหนียวหนึบ
ในระดับหนึ่งแต่อันนี้เอาลองเบิ่งนี่บัดนี้ว่าสิเป็นจั่งใดว่าสิเผ็ดส่ำใดต่างกันบ่
อันนี้ของเกาหลีเนาะ
เอออันนี้ของเกาหลีอืม เป็นจั่งใด
เหนียวหนึบเผ็ดร้อน
อืม เผ็ดเติบแม่นบ่
เผ็ดเผ็ดกว่านี่เลย
อืม
อันเนี้ยเผ็ดกว่าเนี่ย บอกได้เลย <laughs> มันออกออกฮ้อนเลยอะ เส้นกับเหนียวหนึบเนาะ
อ่า ก็คือคล้ายๆกันเส้นอ่า
เส้นนี้มันสิใหญ่กว่าอันนี้สิน้อยกว่าหน่อยนึงแต่ว่าความเหนียวก็คล้ายๆกันเนาะ
อา อา อาประมาณกัน
แต่ว่าอันนี้รสเผ็ดกว่า
อืม
คูณสองบอกอันเนี้ย
เออ โอเค
เผ็ด
กินต่อครับบัดนี้ มีพูนซิมแล้วเผ็ดหลายบ่เบิด ก็เลยไผพ้นแล้วมากินต่อ นี่ครับ มาม่าเผ็ดเกาหลีครับ กึบ อ่าเนาะ อ่า อืม ต้องกินให้เบิดครับของแพง <laughs> นี่ เหี้ย เผ็ดจัดจ้านดี อืม อืม พอ ไม่พูดอะไรวะ ไม่พูดเบาละ ของไทยมัน โอ้เผ็ดของของเกาหลีเผ็ด ของไทย อืมโอเคเรียบร้อยครับ สุดยอด